ตอนนี้นะคะเตียงไฟฟ้า elife มีให้บริการด้วยกันถึง สอง รุ่นค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นเตียงไฟฟ้ารุ่น Berlin สาม Berlin สาม นะคะสามารถปรับฟังก์ชันได้ สาม ฟังก์ชัน โดย สาม ฟังก์ชันนี้จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่สามารถยังพอช่วยเหลือตัวเองได้ไม่สามารถปรับสูงต่ำด้วยระบบไฟฟ้าได้แต่ว่าสามารถปรับสูงต่ำด้วยระบบแมนนวลได้ค่ะ ถัดมานะคะเป็นตัวเตียงไฟฟ้ารุ่น Berlin ห้า ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัว Berlin ห้า นะคะ เป็นรุ่นท็อปแล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมของทางร้านเลยค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันที่สำคัญของตัว Berlin ห้า นั่นก็คือการปรับไฟฟ้าสูงต่ำของเตียงค่ะ สามารถปรับความสูงได้สูงสุดนะคะ แปดสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ปรับได้ต่ำสุดนะคะ สามสิบสาม เซนติเมตรค่ะ
เตียงไฟฟ้ามีไว้สำหรับใครคะ ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องอะไรบ้าง
เตียงปรับระดับไฟฟ้านะคะ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับบุคคล สอง ประเภทหลักๆ หนึ่งนะคะ จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของการลุกออกจากเตียงได้ยากค่ะ ยังสามารถช่วยปรับเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ ไม่จำเป็นต้องนอนติดเตียงอย่างเดียวค่ะ คนที่สองนะคะ จะเป็นผู้ดูแลค่ะ ผู้ดูแลเนี่ยเวลาพาผู้สูงอายุลุกออกจากเตียงอะค่ะถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างยากลำบากเลย คนดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็มักจะเป็นกลุ่มที่เริ่มจะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วเช่นกัน ดังนั้นนะคะ เตียงไฟฟ้านะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ดูแลค่ะ
เทคนิคในการเลือกใช้เตียงไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นต้องดูอะไรบ้างคะ
อันดับแรกนะคะ ส่วนของมอเตอร์ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญของเตียงไฟฟ้านั่นเองค่ะ อันดับที่สองนะคะ จะเป็นในส่วนของโครงสร้างวัสดุค่ะ สามนะคะ จะเป็นในเรื่องของการรับประกันสินค้าค่ะ ถ้าหากท่านไหนนะคะกำลังมองหาเตียงปรับระดับไฟฟ้าหรือเตียงสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็ฝากเตียงไฟฟ้ารุ่น Berlin สาม กับ Berlin ห้า นะคะ สาม กับ Berlin ห้า นะคะ เป็นเตียงบ้านลักษณะโฮมแคร์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยนะคะ จะรู้สึกไม่ดีว่าโอ๊ยฉันเป็นคนป่วยนะ ฉันแบบเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเปล่า หรือว่านอนอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่าเงี้ยค่ะ ดีไซน์ของตัว Berlin สาม กับ Berlin ห้า ค่ะ ถูกออกแบบมาให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลักษณะไม้นะคะ แล้วก็เวลาวางเข้ากับอุปกรณ์มุมบ้านต่างๆเนี่ย ก็จะให้รู้สึกความสบายตา แล้วก็ไม่รู้สึกหดหู่จนเกินไปค่ะ